ว้าว นี่มันเมืองแห่งความฝันชัดๆ
พระเจ้าขอต้อนรับจากของเพื่อน พวกเธอมาที่นี่เพื่อรับฟังเสียงอันไพเราะดั่งฟองสบู่แห่งสุดหอมหวานของฉันสินะ
ไงนะ ฟองสบู่สุดหอมหวาน บรูซไม่มีทางหรอกอย่า
พวกเรามาที่นี่เพื่อนำเพลงร็อกหวนคืนไวเนอร์ซิตี้และ เดี๋ยว นี่มันโคตรไร้สาระเลยนี่หว่า ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะพูดกับเจ้าตัวนี้ นี่ไม่ใช่ของจริงด้วยซ้ำ
เม อย่าพูดถึง ลหคจ สิ มันเป็นข้อห้ามของคนละแวกนี้นะ
ล ห ค จ โลกแห่งความจริงอะนะ นายก็ดูสิซุก ยัยนั่นไม่ใช่ของจริงโว้ย
แต่ฉันมีตัวตนจริงๆนะ เหมือนกับความรักที่เรามีให้กันเลย
เดี๋ยวไงนะ
เดี๋ยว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 ช้าก่อน
ฉันรับรู้ถึงสายตาของพวกเธอ หัวใจของพวกเธอเต้นเหมือนจังหวะกลองในใต้สมุทรตึกตัก ตึกตัก
ตึกตักเหรอ
ฉันหมายถึงให้เราทำตามหัวใจของตัวเองน่ะซุก
มันก็มีคำแปลกๆก็ให้วิเคราะห์อยู่เยอะเลยนะนาย
นี่นี่นี่เรามาที่นี่เพื่อต่อสู้กันนะ โอเคนะ ซุกหยุดวิเคราะห์สักที และเองมันก็ไม่มีตัวตนอยู่ดี น้อยลอกแหลกเว้ย
อ้าด่ากันแรงจังอ่ะทำไมไม่จริงจังกับเรื่องรักกันบ้างเลย ดูฉันสิอะฮะ
ฉันรู้สึกว่าไม่มีทางเลือกแล้ว
นอกจากสู้พวกเธอด้วย พลังแห่งความรัก พลังแห่งความรักของ sayu ผู้นี้ปิ้ว
เฮ้ยลองลงมาด้านล่างนี่สิ ไฟกันดีกว่าไหม จะเกลียดทำไมทั้งที่รักกันได้
ความรักคือพลังแข็งแกร่งที่สุดในโลกยังไงล่ะ อะฮะปิ้ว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 
โห เธอดูน่ารักชะมัดเลย
ลองจับฉันให้ได้สิอะฮะ
เฮ้ย กลับมานี่นะ
ลองและเต้นตามฉันนะหนึ่งสองสาม อะฮะ หนึ่งสองสามพี่
เม
หาเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันน่ารักเกินจะสู้นะอะเฮ
หยุดหนีสักที sayu หนึ่งและศูนย์ที่รวมกันเป็นหนึ่งสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
ฉันสามารถเชื่อมต่อความรู้สึกของแฟนๆทั่วโลกได้นะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ฉันอยากให้เธอฟังเสียงคลื่นทะเลนี้ ไม่ พอได้แล้ว พวกเอ็งออกไปจากที่นี่ซะ
เธอพูดว่าไงนะ เราน่าจะเชื่อมต่อกันความรู้สึกกันนะ
ชิวไปไกลๆห่างตรู
ว้าวตัวอีหยังกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอดอลนางเงือกสุดน่ารักของฉันไปไหน
มีอยู่หนทางเดียวแล้วล่ะที่จะจบเรื่องนี้
เออเออรีบๆจัดการให้จบๆไป Red Light
Green Light บังก้า
บังก้า
จังก้า
จังก้า
ชากาลักกา
ชาลากาก้า ทำไมประตูนั้นดูชวนเข้าไปจังเลยนะ
ไปกันเลยไหม
บังเบ็ดจังชั่นอยู่ตรงนี้แล้วจ้า เอ๊ะ เอ๊ะ พวกเธอเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ แต่ที่นี่ไม่เหมาะสำหรับเด็กอย่างพวกเธอมาวิ่งเล่นหรอกนะ กลับโรงเรียน ทำการบ้านซะ และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าทำให้ sayu เป็นปลาบู่แบบนั้นอีกเลยนะ
เร็วเข้าเม กลับห้องกัน
เคจ้า ซายูนาระเด้อ